ฮัลโหลเธอได้ยินเราไหมเนี่ย ทำไมเราต้องทะเลาะกันด้วยนะ รู้ไหมว่าตลาดคนเยอะมากเลย คบกันมาสามสิบปีไม่มีความหมายเหรอ เราให้เธอทุกเดือนเลยนะเดือนละแสนนะ เลยนะครับ โอ้โห กรอบมากเลยเนื้อนุ่มมากเลยครับ เดี๋ยวกลับมาซื้อนะครับเด้อของานตลาดก่อนครับชิวๆกัน ฮะ โสดอยู่บ่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมช่างต้นครับวันนี้เราจะมาลั่นกันที่ตลาดสดกุดชุมนะครับผมก็วันนี้เราจะมาแกล้งคนยังไงครับก็จะมาโทรศัพท์แบบว่าเออ หาแฟนแบบทะเลาะกันแบบชิวๆนะผมก็แบบว่าโมโหมากเลยครับที่ตลาดสดก็มาดูกันว่าวันนี้คนจะมองเราไหมว่าเออแบบมีปัญหากับแฟนประมาณว่าเออทำไมนะแค่นี้ไม่ได้เหรอประมาณนี้นะผมก็แบบ เลิกกันหรือเปล่าประมาณนี้ก็มาดูกันว่าคนจะตอบสนองเรายังไงครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมงั้นเจอกันในตลาดสดแล้วผมตอนนี้ก็มืดมากแล้วครับผม อร่อยมากเลยนะครับ โอ้โห กรอบมากเลยเนื้อนุ่มมากเลยครับ เดี๋ยวกลับมาซื้อนะครับเด้อของานตลาดก่อนครับชิวๆกัน ฮะ โสดอยู่บ่ครับ
โสดแล้วเนาะ
อีหลีบ่
น้องสาวยังเข้าเป็นใหญ่อยู่ความ
<laughs> เออ อะไรนะ อะไรนะ เอาลูกชิ้นทอดเหรอ
โดนัทชิ้นละสองบาทสองบาท
ลูกชิ้นทอดกี่ไม้นะ ไม่ไม่คนเยอะมากเลย จริงๆเหรอ ไม่ตลาดสดกุดชุมมาคนเยอะมากเลย ใช่คนเยอะมากเลย ตอนนี้ก็มันเยอะมากเลย ไม่เอาลูกชิ้นทอดไม่เอานะ ไม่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  ลืมเอาตังมาไง แค่นี้ต้องทะเลาะกันด้วยเหรอ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย แค่ลูกชิ้นทอดต้องทะเลาะกันด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ ขอโทษทีครับ ทำไมต้องทะเลาะกันเรื่องแค่นี้นะให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้ไง ลูกชิ้นทอดแค่ยี่สิบบาทซื้อไม่ซื้อไปให้ก็ทะเลาะกันด้วยเหรอ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะเนี่ย วันนี้ว่าจะซื้ออะไรกินอร่อยอร่อยหน่อย แค่นี้ไม่ได้เลยเหรอ โธ่ เราก็ไม่มีเงินไง
กินยังไปทางคุณบอก
เอาไหม ลอตเตอรี่นะเอาไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองน่ะ ไหนบอกว่าจะเอา ไม่เอาเลยเหรอ ไม่เอาเลยเหรอลอตเตอรี่น่ะ ไม่ได้เลยเหรอ โถ่เอ้ย หัวร้อนมากเลยนะเนี่ย หัวร้อนมากเลยนะหัวร้อนมากเลยนะ จะเอาอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเหี้ยอะไรเขาไม่ขายตลาดเขาไม่ขายก๋วยเตี๋ยวนะ เขาไม่ขายตลาดเขาไม่ขายก๋วยเตี๋ยวนะ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยนะ คบกันมาสี่ร้อยปีทำไมต้องมาทะเลาะกันด้วยทำไมต้องมาทะเลาะกันด้วย เงินที่พี่โอนให้สี่แสนห้าแสนต่อเดือนไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยนะ ฮัลโหล ตัวเอง จะเอาไม่เอาตกลงลูกชิ้นทอดจะเอาไม่เอา จะเอาไม่เอาลูกชิ้นทอดนะ เรื่องแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอทำไมต้องทะเลาะกันเรื่องลูกชิ้นทอดด้วย เลิกกันเลยไหม เราจะเลิกกันเลยไหม ทำไมหัวร้อนจังเลย คนยิ่งเยอะอยู่นี่เกรงใจคนอื่นอยู่นี่ คบกันมาตั้งนานมันไม่มีความหมายเลยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอ คบกันมาตั้งสี่สิบห้าปีไม่มีความหมายเลยเหรอ เงินที่พี่โอนให้เดือนละแสนไม่ได้เลยเหรอ ทำไมนะ เงินพี่โอนให้เดือนละแสนไม่มีความหมายเหรอ ตกลงว่าจะเลิกกันหรือเลิกไม่เลิกนะเนี่ย พี่เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะ คบกันมายี่สิบห้าปีไม่มีความหมายเลยเหรอ เงินเดือนให้พี่เดือนละแสนเนี่ยมันไม่มีความหมายเลยเหรอ พี่รวยขนาดนี้ยังไม่มีความหมายเหรอ แค่นี้แค่ลูกชิ้นทอดยี่สิบบาทต้องเลิกกันด้วยเหรอ ทำไมนะ หัวร้อน ฮัลโหล โอเคนะ ตกลงยังไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย รักของเรามันมีความหมายเลยใช่ไหม คบกันมายี่สิบห้าปี ทำไมต้องมาเลิกกันแค่เรื่องลูกชิ้นทอดยี่สิบบาทด้วย เราซีเรียสมากเลยนะเนี่ย ทำไมนะ ความรักของเรามันทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะ คบกันมานานมากเลย ทำไมต้องเลิกกันด้วยนะ แค่ลูกชิ้นทอดยี่สิบบาทไม่ได้เลยเหรอต้องทะเลาะกันด้วยนะ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย
หาไปอีกมึงก็ไปแกะอื่นนั่งก็แกะนี่
ฮัลโหล ทำไมไม่ได้ยินเหรอ สัญญาณไม่ค่อยดีนะตลาดคนเยอะมาก ลูกชิ้นทอดยี่สิบบาททำไมต้องทะเลาะกันด้วย ต้องทะเลาะกันแค่นี้เลยลูกชิ้นทอดยี่สิบบาทต้องเลิกกันเลยเหรอ คบกันมาตั้งนานนะมันมีความหมายเหรอ ตลาดสดคนก็เยอะแล้วนะเนี่ย ทำไมเราต้องทะเลาะกันเรื่องลูกชิ้นทอดด้วยนะ ก็รู้อยู่ว่ามันไม่เกินไปนะ ทำไมเราต้องทะเลาะกันด้วย ไม่ได้เลยเหรอเราต้องทะเลาะกันแค่เรื่องลูกชิ้นทอดนี่เหรอ คบกันมายี่สิบห้าปีนะ เงินเดือนเราก็ให้เธอเดือนละแสนเลยนะ เราเราทำไมต้องทะเลาะกันด้วยนะ คนก็ยิ่งเยอะอยู่นี่ ตกลงเราจะเคลียร์จบไหมเนี่ย เราจะเคลียร์กันไม่จบเลยเลยเนี่ย ทำไมเธอต้องแบบงี่เง่าอย่างนี้นะ คบกันมายี่สิบห้าปีไม่มีความหมายเหรอ เราซีเรียสมากเลยนะเนี่ยเงินเดือนเราก็ให้เธอเดือนละแสนนะ ทำไมมันไม่มีความหมายเลย น้ำตาเราจะห้องหน่วยแล้วเนี่ย ตลาดคนก็ยิ่งเยอะอยู่ ตกลงว่าเราจะเลิกกันใช่ไหม ตกลงว่าเราจะเลิกกันใช่ไหม เราจะเลิกกันใช่ไหม ก็ได้งั้นก็เลิกกันก็ได้จบเป็นแค่นี้เลย ฮัลโหล เธอจะเลิกกับเราจริงๆเหรอ เราคบกันมาตั้งนานนะ มันไม่มีความหมายเลยเหรอ ยี่สิบปีแล้วนะที่เราคบกันมานะ รู้ไหมตลาดสดคนเยอะมากทำไมเราต้องมาทะเลาะกันด้วย ทำไมเราต้องมาทะเลาะกันด้วย ตลาดสดคนเยอะขนาดนี้นะ รู้ไหมเราหัวร้อนมากเลย ฮัลโหล เธอได้ยินเราไหมเนี่ย ตกลงว่าลูกชิ้นทอดจะเอาไม่เอา ไม่เอาเลยเหรอ
เอาเมื่อไรจะไปขายอัน
ทำไมเราต้องทะเลาะกันเรื่องแค่นี้ด้วย คนยิ่งเยอะอยู่เนี่ย ไม่ได้เลยเหรอ ทำไมเราต้องมีปัญหากันเรื่องแค่นี้ด้วยเนี่ยเรามาทะเลาะกันอยู่ตลาดแบบนี้เลยเหรอ เธอได้ยินเราไหมเนี่ยคนเยอะมากเลยเนี่ย เธอได้ยินเราไหมเนี่ย หัวร้อนมากเลยนะเนี่ย ก็เข้าใจอยู่ว่าลูกชิ้นทอดมันไหม้เกินไปนะ ก็มันไหม้เกินไปไงเขาทอดนานเกินไปนะ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยนะ เธอไม่เข้าใจเราเลยเหรอ ฮัลโหล เธอได้ยินเราไหมเนี่ย ทำไมเธอต้องทะเลาะกับเราเรื่องลูกชิ้นทอดด้วย ก็รู้อยู่ว่ามันไหม้เกินไปนะ แค่นี้เราต้องเลิกกันเลยเหรอ คบกันมายี่สิบห้าปีเลยนะ เงินเดือนเราก็ส่งให้เธอทุกเดือนนะ เดือนละแสนเลยนะ ทำไมเราต้องทะเลาะกันด้วยนะ เราจะเลิกกันเลยเหรอ เราหัวร้อนมากเลยนะ เราจะเลิกกันจริงๆเหรอเนี่ย
เอาไปไว้ให้ลูกเจ้า
เธอได้ยินเราไหมเนี่ย รู้ไหมว่าตลาดคนเยอะมากเลย
ไปยังไปเอามันไปซื้อผลไม้
ตลาดคนเยอะมากเลยนะ ทำไมเราต้องทะเลาะกันด้วยนะ
ว่าปากแสดงว่า
เราเลิกกันเลยไหม เราเลิกกันเลยไหม ยี่สิบห้าปีไม่มีความหมายเลยใช่ไหม งั้นเราเลิกกันเลยนะ โอเคแล้วงั้นเราเลิกกันเลย แค่ลูกชิ้นทอดมันไหม้ก็ต้องเลิกกันนะ แค่นี้เองเหรอ
ไว้นั้นเขาทำมาจากอะไร
ฮัลโหลเธอได้ยินเราไหมเนี่ย
ไทยจีนนะครับที่นำเข้าจาก
ทำไมเราต้องทะเลาะกันด้วยนะ รู้ไหมว่าตลาดคนเยอะมากเลย
คนไม่เคยเห็นต้นฉกไว้
คบกันมาสามสิบปีไม่มีความหมายเหรอ
ไว้
เราให้เธอทุกเดือนเลยนะเดือนละแสนนะ
ดูที่
วันนี้เราว่าจะมาเดินตลาดชิวๆนะทำไมต้องทะเลาะกันเรื่องลูกชิ้นทอดด้วย
มัน
ก็บอกเลยว่าลืมเอาเงินมาไง ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยนะ เลิกกันเลยไหม
นะครับนอกจาก
จะเลิกกันเลยไหม
ก็ยังมี
จะเลิกก็เลิกนะ
ร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน
รู้ตัวอยู่ว่าทะเลาะกันไม่ดีหรอกแต่ว่าอยากเลิกก็เลิกนะ ไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
ข้อ
เราซีเรียสมากเลยนะตอนนี้เนี่ยคนก็เยอะมากเลย
อันนี้
เราซีเรียสมากเลยนะตอนนี้นะ ตกลงว่าจะเลิกกับเราจริงๆเหรอ
ได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย
ทำไมความรักของเรามันต้องหมุนอุ้ยปุ้ยอย่างนี้ด้วยนะเรามันต้องหมุนอุ้ยปุ้ยอย่างนี้ด้วยนะ รู้ไหมว่าคนเยอะมากเลยนะ
กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศ
ถ้าจะเลิกก็เลิกนะ
อากาศเย็นๆ
งั้นก็จบกันแค่นี้นะ
มีเฉาก๊วย
โอเคงั้นเราก็จบกันแค่นี้
คือคน
แค่ลูกชิ้นทอดมันไหม้ทำไมเราต้องเลิกกันด้วยนะ
กินเข้าไปแล้วเนี่ย
เงินเราก็ให้เธอทุกแสนนะ
เสียภายในร่างกาย
งั้นเราจะหาคนใหม่แล้วนะ
ไปขับของ
งั้นก็จบกันแค่นี้นะ บ้านวันนี้เราก็จะมาอุดหนุนองุ่นเจ้านี้เด็ดทีเดียวนะผมมีที่นี่ที่เดียวนะครับผมถ้าไปที่อื่นก็อาจจะมีครับแต่เฉพาะที่นี่มีที่เดียวนะผมก็ ถ้าใครแวะมาตลาดกุดชุมก็อย่าลืมมาชิมครับอร่อยมากเลยนะครับเขาให้ชิมแบบเยอะมากเลยนะครับผมวันนี้เราก็ชิมไปแล้วหลายโลนะผมก็องุ่นเขาสดมากเลยครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมมาแวะชิมดูนะผมก็วันนี้เราจะขอชิมอีกสักครั้งหนึ่งนะผม ดูนะครับผมดูนะครับ โอ้โห องุ่นทำไมอร่อยอย่างนี้นะ อร่อยจริงๆเลย ขอบคุณมากเลยครับแม่ค้าเขาน่ารักมากเลยครับผมพ่อค้าก็น่ารักครับผมก็เจอกัน อี พี ต่อไปครับผมวันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วครับผมก็วันนี้เราเซ็นเขาไว้นะครับผมครับ เป็นไงครับวันนี้ก็คนเยอะมากเลยครับที่ตลาดสดเราก็ได้มาเดินเล่นชิวๆแบบว่า ก็วันนี้คนค่อนข้างจะมองเยอะนะครับผมก็ ก็ยังไงก็แบบวันนี้ไม่ปลอดภัยแล้วก็ต้องรีบกลับนะครับผมก็ได้มาลั่นแบบว่าสนุกสนุกกันนะครับผมก็ตอนนี้คนเยอะมากเลยครับถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับวันนี้คนเยอะจริงๆเลยนะครับผมก็อาจจะรอกระทืบผมอยู่หรือเปล่าก็ต้องรีบกลับนะครับตอนนี้ก็ชอบอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ช่างต้นนะครับแล้วเจอกัน อี พี ต่อไป ต้องรีบกลับแล้วครับผม น้องเขาน่ารักมากเลยครับผม